บอกเกี่ยวกับไปมากับ อิคิมัส คิมัส คาเอริมัส เนาะคำช่วยตัวนี้เวลาเราจะพูดนะคะ เราต้องบอกสถานที่ แล้วก็คำช่วยตัวนี้อ่านว่าเอะนะคะแล้วก็บอกคำว่าไปมากับ อิคิมัสคำว่ามาก็คิมัสกลับก็คือคาเอริมัสนะคะดูตัวอย่าง นี่ อันนี้เขาบอกว่าจะไปห้างสรรพสินค้าคือเดปาโตเดปาโตตามด้วยเออิคิมัสเดปาโตเออิคิมัสเนาะจะเป็นคำศัพท์สถานที่อะไรก็ได้เอามาใส่ได้เลย จะไป ห้องสมุด ห้องสมุดคือโทโชคัง ก็โทโชคังเออิคิมัสโทโชคังเออิคิมัสเอาสถานที่มาจะไป อะไรก็ว่าไป ไปโรงเรียนไปスーパースーパーเนาะอันนี้ก็บอกว่าไปスーパースーパーへ行きますスーパーへ行きますวันนี้เราก็สอนไปมากลับนะคะ เราจะเปลี่ยนจากอิคิมัสเนี่ยมาเป็นมาก็ได้ หรือกลับก็ได้นะคะเนาะอิคิมัสคิมัสคาเอริมัสเนาะอ่ากลับบ้านนะคะ บ้านคืออุจิอุจิเอะคาเอริมัสอุจิเอะคาเอริมัส